ได้แล้วได้มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วปลาหยังครับปลาหยัง อุ้ยปลานิ่นโดดโดดโดด ตัวหนึ่งพี่น้องเออสองตัว ตัวงามพี่น้องตัวตัวซ้ำตึกเหี้ยอะไรเนาะ นี่นี่นี่พี่น้อง ปลานินสองตัว
หัวมันหลายตับ
โอ้ มาทำกันจะคนแม่
นั่นแหละนะ
สี่
สี่คนหาคนนี่ล่ะ
สี่คนหาคน
จ้า
มาแตาใส่ครับ
มาตั้งแต่เขาสวนกวาง
เขาสวนกวาง
มาแต่เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางเอายกมือแม่
เอายกยกกันยก
รุ่นรุ่นรุ่นโอ้ยหมุนจิ หมุนหมุนจิรุ่นอยู่บัดนี้ โอ
ถือว่าเนาะ
้ มันหอดพื้นป่ะครับนี่
หอดอยู่
หอดอยู่
มันมาถือก็เลย้
โอ มันล่มโพดเนาะโอ
เออมันล่มโพดมันเลยบ่ถือ
้
เอาเอาตั้งไม้
ตั้งไหมตั้งไหม
ตั้งไม้ตั้งไม้
เบิ่งป่าเบิ่งป่าไป จักเส้นครับนี่
อันที่เส้นไปดิ
สี่เส้นโอ้ กะทิ
พูดอ่ะ พูดอ่ะ
กะทิได้โลกลัวเหรอนี่ปลาตัว
พูดอ่ะไปไข่เอาตัวแรกคนนี้คุณน้าตาหลายๆถึงจะไข่คนนี้ตัวไง
โอ้ <laughs> รุ่น กะทิได้โลกลัวเหรอล่ะเนี่ย
จ้าคุณก็เป็นยังไงอยู่หัน
อืม
ตาเพิ่น เอาขึ้นนี่
รุ่นดูว่าที่นี่เป็นได
ดีไหมแม่เนาะ
นิดจับ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม เป็นไดสะดุ้งนี่ตัวใหญ่
นั่นมาพ่อตรงนั้นนะ
<laughs> สะดุ้งนี่ก็ว่าถือโอ้ยมันล่มผดเนาะ
มันสิมาลองอยู่สิจังไหนมันสิมากัด
<laughs> โอ้มันล่มผดเนาะ
อืม มันยังว่าติงมันก็ยังว่าถือตัว
เออ เอ้ยใส่ได้ว่าตัวได้ตัวใหญ่
แล้วเราก็ไม่ถือ
ปาด โอ้มันกันนี่ตลอดไม่ไหว โอ้
ไอ้หมานมัน
โอ้เมียใหญ่สองมันมีสองโลหมดที่แม่นี่
สองโลเนี่ย
อยู่นี่มันสิได้เปลี่ยน สิบโลแล้วทีนี้
โอเค
<laughs> โอ้มันต่างกันเนาะ
ที่หาโลนี่ล่ะ
<laughs> เออ
เนี่ยเขาได้คนละที่หาตัวเท่ากัน
อันนี้สะดุ้งแม่ยังครับ
จะต้องแม่นี่
แม่นี่เออมาจากเขาสวนกวาง
มานวะ
หมานต่างกันอยู่อันนั้นแม่ยังไงนะ
ตัวละสองโลเลยนะ อันนั้นแม่ผู้ตัว
<laughs> แม่ปุ
ตัวละสองโล
ตัวละสองโลเลยแม่นี่มันก็แม่ปุ
โลกว่า
<laughs> นั่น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 
นะเห็นไหมเห็นไหม
ปลาอีแปงอ่ะ
ปลาอะไรก็เอาเลย
เอาบดว่าแตาได้โอ้ยมันล่มผลเนาะ
ขอให้ได้ถ้าไม่ลมนี่โอ้โห
มันล่มมันล่มมันล่ม
โหลดที่โหลดค่ะว่าลม มันลม อะเด้อมากินข้าวเคียนมาตึกสะดุ้งเด้อ
<laughs>
มาเห็นตาข้อนี่
เห็นตะข้อโอ้ เอาเอายากแบบทุลักทุเลเลยครับผมเพียงข้อมันน้ำ <laughs> เออเสครับ
เห็นว่าเทียงป่านี่เทียงก็เริ่มเลยนี่ตรงนี้นี่
ตรงนี้ตีโอ้
ลองดูดูเทียงป่าน่ะเห็นไหม
ปาดแม่นี่อ่ะ
นั่นเลย อันนี้ไงตัวนี้แหละ
ปลานิ่ใหญ่อยู่นี่ตัวนี้
นี่แหละสิล่อเอาอยู่นี่
โอ้ เออเหยียบถือเคียงปลาพอดีเลย
นั่นแหละจะเลี้ยง
พูนทั้งพุ่นทั้งพุ่นเท่าไรมันเป็นสิบพุ่นทั้งพุ่นก็ได้
เป็นชีพเลยคุณพ่อบ้านเลย
<laughs> ทั้งพุ่นก็หลายครับ สะดุ้งครับ
โอ้ยบาท
เอาครับพี่น้อง มื้อนี้มารุ่นสะดุ้งเคลื่อนพี่น้องแม่นี่กับแม่ปุแข่งกันแต่ว่าสู่แม่นี่บ่ได้ครับแม่นี่หมานกว่า <laughs> แม่นี่หมานกว่า มารุ่นนี้ครับมารุ่นอีก
มา มันเกิดเยอะเลยจริง
อันร้อยข้อยกสะดุ้งครับ <laughs> ร้อยข้อยกสะดุ้งครับ
มัน มันล่มมันล่ม
มันล่มโพดเอ้าไปแป้งหน่อยพุ่น
มันล่ม ถูกไหมนะ
พุ่นน่ะตัวน้อยๆติดข้าสะดุ้งพุ่นน่ะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันตัว
แม่ปูเป็นไงก็บ่ได้อีกพุ่นแห้งโลแห้งแห้งลงไปไกล ร้อยข้อยกสะดุ้งครับมื้อนี้ครับ
เห็นแต่หมวกอ้วงลองเลยนะ
ยกเคลื่อนยกเคลื่อน <laughs> เอาถือโอกาสรีวิวพร้อม อันนี้เขาเอิ้นสะดุ้งอัน
กระดุมเดียง
สะดุ้งกระเดียง
กระเดียง
ลอยน้ำ
ใช่
<laughs> ใส่ถัง ยี่สิบลิตรเนาะสี่ถัง
สี่ถังข้างละ
โอ้อันนี้พี่น้องนี่ออกเหล็กเชื่อม
ข้างละสองถัง
ออกเหล็กเชื่อมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอานี่
เขาก็ต้องเขาก็ต้องยกงัดแล้วเขาเดียงกับเดียงกัน
เอาถังมัดใส่ ครับ บัดนี้ใส่กระเดื่องตัวกลางครับ
ใส่กระเดียงหมด
ขางสองถังครับ ครับทั้งผุนก็เป็นถัง
เดี๋ยวถ้าเห็นจะยกตัวให้เด้อจะแชร์ให้เด้อ
มัดใส่ไม้ <laughs> ครับ
จะดูจะแชร์ให้
เป็นสะดุ้งกระเดื่องครับแต่ว่าเสียที่แต่คนลอยน้ำพี่น้อง <laughs> เพียงก้อ <laughs> เพียงข้อ
เห็นแต่หมวกสิ
นี่เวลายกเขตจังสีลาเวลายกขึ้นนี่
เห็นแต่หมวกนั่นแหละ
คอยขยับมาข้างหลังแล้วก็ดึงขึ้น
โอ้คือมาเต้นบัวให้เบิ่งแน่ว่า
ดึงขึ้นดึงขึ้นมีปลาปะ
โอ้ มันกลัวกล้อง
โอ้พุ่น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 โอ้ยแม่ปูดมาแล้วโอ้ยท่านบ่นอท่านบ่นอท่านบ่นอ <laughs> ท่านบ่ท่านบ่
ว้ายายครูพ่อหมองนี่ว่า
โอ้วันนี้
สองตัวเลย
เออปลานิ่นสองตัวพี่น้อง แม่ปูทำทำแต้มแล้วครับ แม่ปูทำแต้มแล้วพี่น้อง โอ้ปลานินสองตัวครับ จะล่มจะเลยฮะ
ล่มล่ม
อืมตัวงามพี่น้องตัวตัวซ้ำตึกเหี้ยอะไรเนาะ นี่นี่นี่พี่น้อง ปลานินสองตัว ครับสะดุ้งแม่ปูเขาสวนกวางครับ โอ้ตัวงามพอดีปิ้งแซ่บแซ่บเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ไปกินข้าวบ้านเฮียกินข้าวปิ้งแซ่บแซ่บ
โอ้
โอ้สองตัวสองตัว
อันนั้นเส้นอีสานน่ะตัว โทรศัพท์เธอยายผู้มันโทรศัพท์เธอยายผู้
เอาโชว์กล้องแน่ป่า
ไม่ได้โชว์เลยเห็นไหม
<laughs>
โชว์เลย
รุ่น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 
โอ้จะต้องขยะที่ดีวะ
เอาของแม่ปูเป็นไงครับ ได้รุ่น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  ประชันกันครับ
สะดุ้งห้างพันเดียวนั่น
ก็แสดงว่า
คนเอาขั้นป่าตัว
บ่ถือกันเนาะ
ส่วนของพยาหารผุน
พูนทั้งพุ่นก็ถือว่าถือพุ่น
กันบ่พวกกัน
ทั้งพุ่นอีกสามสะดุ้งครับบ่ถือคือกันมันล่มมันล่ม
มันลงมันลงแล้วมีปลาไหม
ตีปัวปัวตีปัวปัว
แสดงว่าปลาหมดแล้ว
บ่มีบ่มี
ท่านตีน้ำไม่ใครถือดอก เราต้องไปหาที่มีปลาก่อน ต้องเดิน
เป็นจังได
ถ้าผัดมา
ว่าตีปัวปลาเนาะ
ถ้าผัดมาไทยโทรศัพท์มันบ่ถูกอย่างเงี้ยเลย
เออ
นั่นไงนั่นไงถูกแล้วนะ
ฮะ ได้แล้วได้มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปลาหยังครับปลาหยัง อุ้ยปลานิ่นโดดโดดโดดตัวหนึ่งพี่น้องเออสองตัว
ถูกแล้วถูกแล้ว
สองตัวสองตัวก็ไปอีเปียง
โอ้ยตักไก่ตั้งหาก
ตักแบบทุลักทุเลเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ทุลักทุเลเพราะว่ามัน
ร้อยข้อยกสะดุ้งครับ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่ามันลึก
เบิ้ง เบิ้งเงาแล้วย่อยร้อยข้อยกสะดุ้งเบิ้งเงาเบิ้งเงา
ใส่ละบัดนี้ออกแล้วเตะ
บ่ครับบ่
อ๋อ โอ้ย
ลอยคอยกสะดุ้งครับ
ยาก
โอ
มัน้ยากทุลักทุเล
ย ทุลักทุเลครับแบบทุลักทุเล
คนบ่ใจยกก็ได้ด้วย มันไม่มีใจรักยกไม่ได้
แบบปูยกแล้วทั้งพุ่น เป็นได้ไหมเนี่ยนำไปแล้วสองแต้ม อ้าวบ่ได้บ่ได้ ครับรุ่นอีกรุ่นอีกตีตามตีตามเนี่ย
แม่ พัวอีกแม่
ตีตามเนี่ย
ไม่ตีน้ำเลยปลาใหญ่ไปไหนหมดเนาะ
โอ้ตีตีแต่ในเข่ง
ตีไปอยู่ในตา
ตัวใหญ่อยู่ในเข่ง ตีอยู่ในเข่งตัวใหญ่ตัวละสองโล
อยู่ในตาตีบัวบัวบัว
ยกอีกแล้วยกอีกแล้ว ยกอีกแล้วบ่ถือก แม่ปูบ่ถือกเบิ่งแม่นี่ครับ
ไม่นี่สิถือตัวบักไงได้อบัด
ตีตั้ม ตีตั้ม
ช่วงถือหาตัวทั้งมามาทายของแม่เนาะ
โอ้ยถือขาโตแต่ว่าบ่อยู่เนาะแต่เสียดาย
อืม
น่าเสียดายน่าเสียดาย
เศร้าถือเทละหาเทละสี่เนาะ
เฮ้ย
มันล่มเลยนะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะคือสิสะอ่อน
ป่ามันล่มเลย
<laughs> ป่าใหญ่บ่อยากลง YouTube บ่อยากออกกล้องบ่ป่าใหญ่เนาะ อึดปึ๊ด
ไม่ถูกเลย
มิดจัด
ไปหมดปลาแล้ว